พระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆเดินทางไปเยี่ยมและให้กำลังใจกำลังพลและราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมกับทรงรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกเกรียงไกรยืนนานจ่าสิบเอกรัตนพล อนุสนจ่าสิบเอกสำราญสมานทองจ่าสิบเอกอนันตสิทธิ์เหลาแพงสิบเอกทรงธรรมขหาวงศ์สิบเอกสรัญยูชัยยาสิบเอกเขมวัฒน์เขมกนกสิบโทก้องภพแปงสอนพลทหารอัครพลเขียวหลงพลทหารณัฐพงษ์สันติกุลพลทหารเขมสิทธิ์ศรีหบุตรพลทหารอนุวัฒน์นาคแท้พลทหารกฤษดาบุญหนาพลทหารอนันดาช่วยชัยศรีพลทหารธีรพัฒน์จันตบุตรพลทหารธนภูมิบึงลาและอาสาสมัครทหารพรานพรชัยแก้วมงคลกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลค่ายสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกวุฒิพงษ์วงศ์บณีจ่าสิบเอกคมกฤษร่วมชัยภูมิจ่าสิบเอกชัยธวัฒน์วงคำจันทร์สิบเอกยุทธการแล่วงคตสิบเอกนฤนาถคำแสงสิบโทปรีชาเสือบัวสิบโทธนโชตินาชัยลานพลทหารมนัสวีโพสีพลทหารภัครนันท์เหมือนตาพลทหารภาคภูมิสอนเกิดพลทหารตะวันสิงห์เรืองพลทหารพิษพิบูลลามคำพลทหารจิรพัฒน์ประธานพลทหารรัชตาเป้าพิมพ์พลทหารณัฐพลอ่อนพาพลทหารปุญญพัฒน์ติยบุตรพลทหารทวีชัยโง้นหงและพลทหารภาสวิทย์อบรมกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาที่เข้ารับการรักษาพยาบาล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกวันชนะสำราญมากจ่าสิบเอกจักรพงษ์ห่อไทยสงฆ์ จ่าสิบเอกอิทธิพัฒน์หวังชิวกลางจ่าสิบตรีวัชรศักดิ์สุขถาวรสิบเอกชาญวิทย์ดาวหิรัญยกรสิบเอกเชิดชัยศรีขนสิบตรียุทธนาไกรเพชรพลทหารชลสิทธิ์แก้วทองและอาสาสมัครทหารพรานคมแก้วปริมประกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลปราสาทอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ที่โรงพยาบาลศรีรัตนะอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายบุญถมศรีบุญมีราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารับการรักษาพยาบาล ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลและราษฎรอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพวงมาลาพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษแก่กำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมกับทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ทุกราย ค่ำวานนี้ที่วัดสายทองอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพพลทหารศิรวิทย์พินโยสุข ในโอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้เชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ญาติของพลทหารศิรวิทย์พินโยสุขยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างหาที่สุดมิได้ และวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพนายสมศรีลาภบุญนางอรุณรัตน์วันศรี นางสาวสาวิตรีอ่อนสวงนางสาวรุ่งรัตน์ประชันเด็กหญิงทักษพรประชันเด็กชายพงศพักประชันและเด็กชายกิตติศักดิ์คำวังราษฎรที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดมหาพุทธารามอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ในโอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้เชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของราษฎรทุกคนที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ดังกล่าว ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์และพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษด้วยยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวราษฎรที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างหาที่สุดมิได้ และที่วัดเนรมิตวิปัสสนาอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพจ่าสิบเอกอภิรมย์ทรงพุทธซึ่งเสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ในโอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้เชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของจ่าสิบเอกอภิรมย์ ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์และพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษด้วย ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ว่าที่ร้อยตำรวจตรีวุฒิชัยคงสงฆ์ดาบตำรวจจิระจุลนินดาบตำรวจมัสซากีมามุดาบตำรวจกูมหาเดกูเงาะจ่าสิบตำรวจทรายดีเจ๊เปาะสู 10 ตำรวจตรีโมฮัสเซนอาลีโตมะและนายมะรอดีสมาแอ กำลังพลและราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการสายตรวจสถานีตำรวจภูธรสากออำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสเหตุเกิดบริเวณถนนสายสากอแว้งหมู่ที่ 9 บ้านจือแรตำบลสากออำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 และเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลสุไหงปาดีอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลและประชาชนรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์การสู้รบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบเหตุการณ์การสู้รบบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีและบุรีรัมย์ทรงมีพระราชกระแสผ่านมูลนิธิชัยพัฒนาให้ลงพื้นที่สำรวจและสอบถามความต้องการและความเดือดร้อนของราษฎรและพระราชทานความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์แก่ศูนย์พักพิงชั่วคราว 7 แห่งในจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดศรีสะเกษพระราชทานเงินจากมูลนิธิชัยพัฒนาแก่ศูนย์พักพิงชั่วคราวอีก 4 แห่งในจังหวัดศรีสะเกษใช้สร้างห้องน้ำและห้องอาบน้ำชั่วคราวณศูนย์พักพิงชั่วคราวรวมทั้งสิ่งของเครื่องใช้ประจำวันความต้องการด้านสาธารณสุขเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ตลอดจนอุปกรณ์การเรียนและของเล่นสำหรับเด็กๆในช่วงที่ไปโรงเรียนไม่ได้ พระราชทานห้องน้ำสำเร็จรูปที่บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแก่ศูนย์พักพิงชั่วคราวอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ให้ราษฎรได้ใช้ประโยชน์ พระราชทานความช่วยเหลือเป็นข้าวสารอาหารแห้งแก่กำนันผู้ใหญ่บ้านชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านในอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์และอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์พระมหากรุณาธิคุณในการให้ความช่วยเหลือที่พระราชทานแก่ราษฎรผู้ประสบเหตุการณ์การสู้รบบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาในครั้งนี้เป็นขวัญและกำลังใจให้ทุกคนดำเนินชีวิตประจำวันและฟันฝ่าช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปด้วยกัน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการให้พร้อมกับมูลนิธิชัยพัฒนาด้วยการบริจาคสมทบมูลนิธิชัยพัฒนาชื่อบัญชีมูลนิธิชัยพัฒนาธนาคารไทยพาณิชย์บัญชีกระแสรายวันสาขาย่อยศูนย์จิตรลดาเลขที่บัญชี 067-3-00461-1 ชื่อบัญชีกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยธนาคารไทยพาณิชย์บัญชีกระแสรายวันสาขาศูนย์จิตรลดาเลขที่บัญชี 0530-8 รายละเอียดเพิ่มเติมโทรศัพท์หมายเลข 02 447 8585-8 ต่อ 103 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 25 ถึง 31 กรกฎาคม 2568 นอกจากนี้สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 25 ถึง 31 กรกฎาคม 2568 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังมีฝนลงมาในบางพื้นที่นะครับแต่แนวโน้มทิศทางในวันพรุ่งนี้นะครับฝนที่เริ่มลดลงเนี่ยจะลดลงไปจนถึงวันที่ 5 สิงหาคมแต่ก็ยังคงมีฝนตกหนักอยู่ในบางแห่งนะครับไปตรวจสอบจุดไหนที่จะมีฝนตกหนักบ้างตรวจสอบพร้อม